หลังคาบ้านรั่วหนักซ่อมยากซ่อมยังไง วันนี้พาไปดูวิเคราะห์ปัญหาและวิธีการแก้ไขครับไปชมพร้อมๆด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นหลังคาทาวน์เฮาส์นะครับ ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ อันนี้ก็ นะครับเกิดปัญหาหลังคาการรั่วซึม เดี๋ยวผมพามาดูปัญหาของบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งผมสำรวจจากบริเวณห้องพักของลูกค้าและขึ้นมาสำรวจด้านบนก่อนที่จะถอดหลังคาดู เดี๋ยวเริ่มทีละเรื่องเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ พื้นที่ของบ้านลูกค้าก็จะแค่กระเบื้องสีเขียวนะครับ จากนั้นครับ ก็จะเห็นว่าในนี้มีกระเบื้องชำรุด1แผ่นแล้วนะ หัวสกรูรอยแตกนะครับ ต้องทำการแก้ไขนะครับ โดยกระเบื้องรอนคู่นี้จำเป็นต้องมุงหลังคา double roof ไหม ไม่จำเป็นนะครับ กระเบื้องพวกนี้อยู่ได้ 30-40 ปี เพราะถ้านั้นมันอายุการใช้งานนะครับ มันชำรุดก็สามารถอุดซ่อมเปลี่ยนนะครับ ตามสภาพหน้างานได้นะครับ ก็มีอายุใช้งานต่อไปได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องทำอะไร ให้มันมากมายนะครับขอข้ามเรื่องไปบ้านหลังนู้น บ้านหลังนู้นพบว่ามีผนังแตกนะ แต่บ้านหลังนี้ผมยังไม่ได้สำรวจ แต่ที่มองผ่านๆเมื่อกี้ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวจะไปสำรวจอีกทีนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว มีช่างมาวัดก่อนหน้านะครับเขาบอกว่า flashing หน้า 70 เซนเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ บ่าปูนปีกนกนะครับ ที่ปั้นไว้ จะเห็นว่ามันจะเอียงเงี้ยพื้นที่ก็จะไม่เท่ากัน ตรงนี้ จากที่มีช่างมาเสนอราคาแจ้งไว้ว่าจะใช้เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งหน้าประมาณ 70 เซนมาปิดนะครับ อันนี้แจ้งเลยครับว่าปิดอย่างนั้น มีโอกาสที่จะกระพือนะครับ แล้วก็ไม่เข้ารูปนะครับ วิธีนะครับ flashing ตัวนี้ต้องแยกเป็น step ขั้นต่ำ2ชิ้นถึง3ชิ้นขึ้นไป เพื่อให้งานการติดตั้ง metal sheet เนี่ยเข้ารูปนะครับ เข้ามุม ทุกมุมนะครับ แล้วก็ทุกองศานะครับ เข้าให้เป๊ะนะครับ บากลงรอนตัวนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ 7.5 ถึง 8 เซนนะครับ ลงแสยงลงนี้ครับ ขึ้นมา อย่างนี้ครับ ก็ต้องใช้ประมาณ 2-3 ชิ้นเพื่อประกอบเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ จุดต่อมาก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ รอยต่อที่ปูนที่ทับบริเวณกระเบื้องคอนกรีตนะครับ ที่เกิดปัญหาการรั่วซึมนะครับ โอเค ค่อยๆหันกล้องกลับมาช้าๆเดี๋ยวจะตาลายนะ จุดอ่อนของกระเบื้องประเภทนี้ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างนะครับ หัวของตัวกระเบื้องรอนคู่ครับตัวนี้ก็สามารถ ลงสารกันซึมได้นะครับ แต่ถ้าจะลงทำเป็นหลังคา double roof ทำได้ไหมก็ได้ครับ ก็ง่ายสำหรับผมนะครับ แล้วก็ ผมได้ตังค์เยอะกว่าเดิมเพราะมันแพงนะคิดตามตารางเมตรอ่ะมาส่วนตรงนี้หลังคาตรงนี้เป็นกระเบื้องคอนกรีตบริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เจอรอยรั่วระหว่าง ครอบสันนะครับ ซึ่งตรงรูระบายน้ำนะครับ น่าจะมีปัญหาในการเจาะรูระบายน้ำรูระบายน้ำเวลาเราปั้นปูนจะต้องถ้าเป็นครอบลักษณะนี้ครับจะต้องเจาะรูระบายน้ำนะครับ ถ้าไม่เจาะรูระบายน้ำก็ต้องอุดแบบ 100% นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปเพื่อไม่ให้น้ำเข้าได้ แต่ถ้าเจาะรูระบายน้ำก็คือกรณีน้ำเล็ดลอดไปแล้ว สามารถระบายออกมาได้นะครับ ในการติดตั้งครอบ นี่เพราะผมจะอธิบายโดยสังเขปนะ คลิปความรู้เกี่ยวพวกนี้ลองติดตามดูผมนะ จะบอกเกี่ยวกับวิธีการทำงานอย่างครบถ้วน พอมาถึงตรงนี้ เป็นตะเข้รางหรือรางตะเข้นะครับ ตรงนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของขยะนะครับ และการเคลียร์รางนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความสะอาดรางเคลียร์รางเสร็จแล้วก็ต้องทำการขยายรางให้กว้างกว่าเดิมนะครับ จุดต่อมานะครับก็จะมีปัญหาตรงนี้อีก ตรงนี้ ก็จะเป็นปีกนกที่ทับบริเวณปูนไว้นะครับ กระเบื้องเนี่ยซุกเข้าไป1ท้องรอน เพราะนั้นฝนสาดจากด้านข้างไม่ได้แน่นอน ถ้ากรณีฝนสาดได้นะครับจำเป็นต้องทำ flashing นะครับปิดหรือใช้เทปปิดนะครับ แต่อย่างเงี้ย ฝนสาดไม่ได้เพราะมีกระเบื้องซ้อนอยู่ในนะครับ เพราะนั้นจุดที่รั่วได้คือบริเวณแผงตั้งกับแผงแนวนอน ตรงนี้ต้องทำยังไงครับ งบประมาณเยอะก็ใช้เป็นการติด flashing ถ้าประหยัดงบก็รวมอยู่ในงานแถมให้นะครับ เป็นการลงผ้าตะข่ายนะครับ เสริมแรงแล้วก็ทาทับด้วยสารกันซึมนั่นเองครับ จุดต่อมาครับตรงนี้นะครับ เห็นแล้วไหมมีอะไรผิดปกติบ้าง มีอะไรผิดปกติบ้างการติด flashing ลักษณะนี้โอ้ผิดเยอะเลย ผิดเยอะอ่ะมาดูคำถามแรก ปัญหาแรกไม่ได้บากลงรอนนะครับ ใช้แผ่นเรียบมาปิดด้านนี้ เพราะเชื่อว่าน้ำส่งมาก็ ส่งน้ำออกมาได้ ไม่จริงนะครับ กรณีมีลมนะครับ ไม่มีการบากลงรอนก็จะมีน้ำซัดย้อนขึ้นไปได้นะครับ กรณีมีลมที่มีลมแรงๆนะเพราะฉะนั้นต้องทำบากลงรอนนะครับเสร็จสุดท้ายแล้ว ผมทำการเปิดกระเบื้องแผ่นนี้เปิดดูแล้วนะครับ พบว่านะครับเจ้าตัว flashing ที่เอามาทำเป็นตัว flashing ส่งน้ำนะครับ เข้าไปชนแค่เชิงชาย เพราะฉะนั้นถ้าชนแค่เชิงชาย กรณีมีฝนตกหนักแรงๆจะมีน้ำสามารถล้นเข้าไปในเชิงชายได้ครับ วิธีที่ดีที่สุดคือ flashing นี้ต้องซุกอยู่ใต้แผ่นกระเบื้องคอนกรีตครับ เพราะฉะนั้นต้องทำการ เปลี่ยน flashing หรือเสริม flashing ก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าเพราะจะได้ทำตัวพับลงรอนนี้ด้วยนะครับ กี่ปัญหาแล้วล่ะทำไมมันเยอะแยะมากมายสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ มาทีเดียวนะครับ มองครั้งเดียวมองให้ขาด เดี๋ยวไปดูปัญหาต่อไปปุ๊บนี่ครับ ขอบข้างมีปัญหา มีปัญหาไงไม่ต้องรู้ดูก็รู้ครับ ขอบข้างเนี่ยนะครับ หลังรอนถึงหลังรอนนะครับ ทุก ๆ หลังรอนเนี่ยจะมีระยะอยู่ที่ 19ถึง 19.5 เซนติเมตรอ่ะ ดูต่อหลังตัวนี้ถึงตัวนี้ 19 15เซนติเมตรคุณเห็นไหมจากหลังตัวนี้มาถึงตัวนี้มันไม่ถึง นั่นแสดงว่ามันตกกลางท้องรอนหรือข้างรอน เพราะนั้นแปลว่าถ้าน้ำมาในท้องนี้จะเกิดฝนรั่วได้ทันที ทีนี้ใส่ครอบ flashing นี้แล้วช่วยประโยชน์อะไรได้ไหมครอบข้างตัวนี้ไม่ได้เพราะน้ำลงแล้วสามารถลุกมุดด้านในนะครับ แล้วก็ครอบตัวนี้นะครับ วางตำแหน่งผิด ครอบตัวนี้ครอบข้างตัวนี้ต้องอยู่ใต้ครอบหัว เพราะฉะนั้นอันนี้ครอบข้างอยู่บนครอบหัว แปลว่าน้ำเข้าไปเต็มๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเกิดปัญหาการรั่วหนัก เอ้าไม่จบแค่นั้น ด้านข้าง เอ้าไม่รู้กล้องมองเห็นเปล่า ถ้าผมยื่นหน้าต่อไปคือผมตกแน่ ผมยื่นกล้องไปอย่างเดียวแล้วกันนะครับไปดูข้างบันได เห็นไม่เห็นไม่รู้นะครับ ข้างบันไดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยต่อระหว่างเมทัลชีตกับกระเบื้องคอนกรีตนะครับ ต้องใช้เป็นเทปกันซึมหรือโพลียิงเก็บงานนะครับ มาถึงข้อฝั่งนี้เหมือนกันครับ ปัญหาเดียวกัน นะครับ ครอบข้างอยู่บนครอบหัวนะครับต้องอยู่ใต้ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเข้านะครับตำแหน่งยิงสกรูเห็นชัดเจนไหมครับ อันนี้คือหลังรอนนะครับสกรูตัวนี้ตรงนั้นคือหลังรอน และตรงนั้นคืออะไรครับ แปลว่าสกรูตัวนั้นยิงในท้องรอนแปลว่าน้ำจะเกาะตามสกรูนี้ลงไปทำให้เกิดปัญหาหลังคารั่วนั่นเองครับ อ้อมมาด้านข้างนะครับ เป็นไงครับเมื่อกี้มองของเพื่อนบ้านมานะครับตอนที่จะถ่ายคลิปเจอครับผนังแตกอันเนี้ยนะครับก็ต้องคิดงานรั่วซึมรวมผนังไปด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีรอยนี้แตกนะ รอยนี้แตกนะครับก็ต้องทำไปด้วยนะครับรอยแตกลึกนะครับอันนี้รอยแตกลึกต้องซ่อมไปด้วยครับเกิดปัญหาการรั่วซึมแน่นอนเป็นไงครับ ปัญหาการรั่วซึมละเอียดหรือลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้ถูกไหมครับไม่ใช่แค่การใช้เคมีกันซึมมาอุดนะครับการอุดทุกคนสามารถอุดซ่อมได้หมดการปิดเทปทุกคนสามารถปิดเทปทำได้หมดนะครับแต่การเข้าใจปัญหานะครับการวิเคราะห์ปัญหา วิธีการแก้ไขที่ทำให้มีอายุยืนยาวนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับสำหรับตัวผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำงานนานๆนะครับวันนี้เป็น น่าจะ4 เดือนแล้วผมเพิ่งจะมาหลังคาหลังนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของเบื้องหลังเพราะว่าทีมงานผมตอนนี้เก่งทุกคนมีงานเยอะทุกคนนะครับผมจะมาเฉพาะงานที่เห็นว่ามันหนักหนาเท่านั้นเมื่อกี้ผมค้างในส่วนของรูระบายน้ำถูกไหมครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ระบายตรงที่เขาเวลาเขาปั้นปูนนะครับ รูระบายเนี่ยนะครับ เขาจะเจาะเพื่อที่เวลามีน้ำซึมเข้าไปให้มันระบายออกทางนั้นนะครับแต่ถ้าเราปั้นครอบแบบ 100% นะครับก็ไม่จำเป็นต้อง ทำรูระบายก็ได้อีกนิดนึงถ้าทำรูระบายอย่างเงี้ยนะครับบ้านหลังนี้มีสิทธิ์ที่จะรั่วทำไมผมถึงพูดว่าบ้านหลังนี้มีสิทธิ์จะรั่ว สังเกตว่า ครอบทับซ้อนตัวแผ่นหลังคาน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นทับอยู่ไม่กี่เซนการเจาะรูระบายอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าเกิดมีฝนตกและมีลมซัดเข้าไปน้ำจะรั่วตรงรูระบายเพราะว่าน้ำสามารถดันสวนเข้าไปในรูด้วยได้นะครับอันนี้ก็จากประสบการณ์ที่เคยทำมาก็จะเห็นเลยครับข้อผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงครอบสันเนี่ยนะครับควรจะทับเนี่ยประมาณ7เซนครับเพราะฉะนั้นถ้าทับไป7เซนหรือ8เซนนะครับความยาวของตัวหลังคาเนี่ยจะต้องเหลือเนี่ย จากตรงนี้ถึงตรงนี้จะต้องเหลือน้อยกว่านี้นั่นเป็นไงครับบอกหมดแบบไม่มีกั๊กนะครับใครที่สนใจนะครับใช้บริการก็สามารถติดต่อใช้บริการได้รวมทั้ง ในอนาคตนะครับ อาจจะเปิดเป็นช็อปเพื่อเพิ่มการเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆหรือ FC ของเราครับวันนี้ก็ต้องฝากติดตามผลงานบริษัท BU Homeservice ด้วยครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายติดต่อใช้บริการได้ที่เบอร์ 086-828-6935 แอดไลน์ ID ได้ที่ Line แอดนะครับ @012QZUKT อย่าลืมแอดนะครับ @012QZUKT ครับมีปัญหาปรึกษาผมครับเชี่ยวชาญด้านหลังคาปีนี้ให้ทายว่า ปีที่ 11 แล้ว ตัวผมทำมาทั้งหมดกี่หลังลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ